เอาเลยครับผมมื้อนี้เพชรเมืองกันจัดอีกแล้วครับ พรบ่ได้ตั้งกล้องครับผม นกลงมาสามสี่ตัวครับ จัดไปแล้วครับหนึ่งแต้มเนาะนี่ครับบริเวณครับ ครับผมเพชรเมืองกันจัดให้อีกแล้วครับ เด่นหยองๆเลยเนาะ โอ้ยหมานหมานลูกหมานหมาน ครับผม ครับเพชรเมืองกันครับ แต้มที่ห้าของเพิ่นครับผมบ่ได้ตั้งกล้องนะครับเนาะ เพราะว่าพ่ออ่อนบ่มีอุปกรณ์ครับ เรียบร้อยครับเต็มข้อล่อเต็มแข้งเอ้ยเอ้ย โอ้ครับ นึกว่าเต็มข้อบ่แม่นครับผมเขานิ้วครับผม ติดนิ้วนิดเดียวก็อยู่เนาะ ครับ คืนมันสายเชิงครับผม เขานิ้วนิดเดียวโอ้เกือบหลุดแล้วครับผม โอ้สนับปีกสวยงามมาก ครับเป็นโทนสีค่อนข้างจะเป็นควันบุรีครับ ครับเหมือนเพื่อนครับเบิ้งนะครับ ตัวใหญ่มากครับผม มกสับมีบ่ ครับขนบ่ทันเต็มครับนี่ยังมีขนขาวแซมอยู่ โอ้โหสวยสวยครับขาสั้นๆ ครับโอ้ยสุดยอดเลยครับผม นี่ครับผม หมายเนาะ ครับจะเป็นปลาทุเรียนครับ นี่ครับผมนกลงมาสี่หาโตครับ จัดเรียบร้อยครับผม ครับเพชรเมืองกันเนาะ ครับนกสั่งมาจากอาจารย์นครพนมครับ ใส่ละนกผมอยู่ใส่ละนะครับ โอ้ยสวยครับโอ้ย ครับมาคู่ใส่กันกอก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 นะครับเนาะ เพราะว่าอยู่โซนนี้จะมีครับจะมีริวหอยครับ บ่แม่นริวตันเนาะครับเนาะ ครับต้นไม้ที่ ครับ ต้นเทียมเพิ่นเนาะ ครับจะมีต้นเทียมหลายต้นอยู่ครับผม เพราะว่าตัวนี้จะเป็นปลานะครับเนาะ ครับใส่กันอยู่ประมาณสามสิบนาทีครับถึงจะได้เพิ่น โอ้โหหมานแล้วลูกเอ้ย เพชรเมืองกันทำอีกแล้วครับแต้มที่ห้าครับ ติดติด ขืนเนาะครับเนาะ นอกนั้นบ่ติดครับผมเป็นสิบครับ คืนหมานสายเชิงครับผม สั่งมาจากอาจารย์ทางอำเภอเดชเนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นอยู่บ้านใดกับบ่ฮู้คือกันครับ ครับรู้สึกว่าจะใส่งานดีครับ เบื้องหน้าแหละคือนกริ้วครับ อาจารย์ครับ เป็นคือนกริ้ว เอา ขอจบคลิปไปก่อนครับเดี๋ยวปลดนกกันเนาะบ่มีอุปกรณ์ครับผมไม่ได้ตั้งกล้องครับ เพราะว่าก็นั่งอยู่ไกลครับผม เอา ครับขอ ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับที่เขามารับชมนะครับเนาะครับขอสวัสดีครับ